สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีพบกันระหว่าง ลาซิโอเปิดบ้านพบกับการมาเยือนของเจนัว เตะวันที่ 17 ธันวาคม 2564 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตามเวลาประเทศไทย มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้ บอกได้ว่าลาซิโอชนะ 6 เจนัวชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดนะลาซิโอก็เปิดบ้านชนะเจนัวไป 4-3 แล้วผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านลาซิโอ 10 นัดหลังสุดของลาซิโอทำผลงานได้ชนะ 3 แพ้ 3 เสมอ 4 นัดล่าสุดบุกไปเยือนซันโซโลแล้วก็แพ้ไป 2-1 ส่วน 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนเจนัว เจนัวทำผลงาน 10 นัดหลังสุดชนะแค่ 1 แพ้ถึง 5 แล้วก็เสมอ 4 นัดล่าสุดก็ชนะซาแลนิตาน่าไป 1-0 <coughs> มาดูตารางคะแนนกัลโช่ เซเรียอาของทั้งสองทีมนี้นะครับผม <coughs> ตารางคะแนนของทั้งสองทีม ลาซิโออยู่อันดับที่ 9 ของตารางเตะ 17 นัดมีอยู่ 25 คะแนน ส่วนเจนัวอยู่อันดับรั้งท้าย 18 ของตารางเตะ 17 นัดมีอยู่ 10 คะแนน มาดูผลวิเคราะห์ก่อนเกมของคู่นี้กัน ผลวิเคราะห์ก่อนเกมของคู่นี้บอกว่าลาซิโอเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเจนัว โดยเจ้าบ้านลาซิโอภายใต้การทำทีมของมาริซิโอซารี การเก็บชัยในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้ต่อซันซาโลในเกมนอกบ้านอีก ซึ่งทำให้ผลงานตลอด 5 เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้น ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเจนัวปลดล็อกเก็บชัยชนะมาได้ก็จริง แต่ว่าเป็นเกมบอลถ้วยเท่านั้น ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้ 14 เกมยังไม่ชนะใครเลย ดูแล้วเกมนี้ลาซิโอมาตรฐานของทีม drop ลงเยอะก็จริง แต่ทว่าด้วยคุณภาพและศักยภาพทีมนั้น เวลานี้ยังเป็นลาซิโอที่ดีกว่า และน่าจะมีลุ้นเก็บ 3 แต้มได้ในบ้านอย่างเป็นที่แน่นอน ทีเด็ดวันนี้ฟันธงให้เลือกเชียร์ไปที่ลาซิโอนะครับ ผลสกอร์ 2-0 ไม่ก็ 3-1 หรือ 4-2 ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม